แม่พ่ออยู่ไหม
ไม่อยู่
พ่อไปไหน
เขาไปงาน
โน่ไปที่เจ้าถามว่าพ่อไปใส่ มาบอกมันว่าไง
อืม อ้าว เดี๋ยวแม่จะกดดูดูดู กดให้ ใครไปกดเมื่อกี้นี่ พ่อกดเหรอ ก็เอาถุงบ่ เอาถุงมาจ้ะ เอาถุง อะไรลูกอ่าดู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  เอาวางไว้แล้วก็ดูด้วยกัน เอาวางไว้ตรงนั้นน่ะแล้วก็ดูด้วยกันเร็ว เอาแม่ไม่ให้ดูนะ แบ่งกันไปดูด้วยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่น
ปิดเลยค่ะ
โน่ปิดเลย
ปิดเลยจ้า
ไม่ให้ดู
ในบีทำมัมมา
พอแล้ว
น่าจะนอนได้อยู่ ว้าว
อุ้ย ตาน้อยมา ใครร้องไห้อ่ะ ตาน้อยมาฟังฟังใครร้องไห้แม่ไม่พาไปเซเว่นนะ แม่ไม่พาไปเซเว่นนะ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เครียดเลย
น้ำเอ้ยน้ำตา
ฮะ
ไหนไหนใครทำลูกใครทำโอ้เพชรเหรอลูกอ๋อเพชรใครทำลูก
ใครทำ เพชรทำใครทำ
ใครทำลูก
ใครทำเพชร
พลอยเหรอคะอุ้ยนี่อะไรแม่แม่นี่อะไรแม่
ชุด
ชุดเหรอคะ
ชุดพี่จูน
ว้ายชุดพี่จูนเล่นน้ำนะเนี่ยพี่จูนเล่นน้ำมันหนูเลย
ใช่
เนี่ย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 จริงพี่จูนเลยตับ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 
จูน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 
เอายิงพี่จูนเลยลูกเอาเช็ดน้ำตาให้หน่อยแม่เช็ดน้ำตาให้หนูหน่อย
เอาปืนมา เอาปืนมาเร็วเอาปืนมาเร็ว
ยิงพี่จูนก่อน
เอาปืนมา
พี่จูนระวังตับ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 เอา ตับตับตับ ตับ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 
ทำงานก่อน
ไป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 ยายไปยายเข้าก่อนนะ
นอน นอนนอนนอน
ไม่ไม่ยายยังไม่ตายังไม่แขนอู่ เดี๋ยวหนูจัดการเองแม่เดี๋ยวหนูจะเอาไปดู
เอาไปห้าชุดบอก
ดี แม่น
แม่จ๋า
เดี๋ยวเขียนอูก่อน จ๋าจ๋าโอ้แม่จ๋าโอ้แม่จ๋าเช็ดน้ำตาหน่อยแม่โอ้ โอ้ โอ้หนูอยู่อยากกับแม่อยู่อยากอยากอยู่กับแม่ใช่ไหม อ๋ออยากอยู่กับแม่โอ้ทำยังไงดีนะแม่ทำไมมีมือ โอ้ดูทัศน์ได้ลูกนะไปเดินไปเดินไปยายพาไปดูนะ
หืม
เดินไปนะคะอ่าเดินไปเลยค่ะ
ดูโทรทัศน์
จ้า เดินไปเลยค่ะเดินไป
ดูโทรทัศน์ไปไปไปเร็วไปดูไปดูกับพลอยนะ
เดินไปนะ อืม
ดูทีวีนะคะ
เดี๋ยวยายแขนให้ยาย
ไปดูทีวีเดี๋ยวแม่แกะอันนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ตามไป
ยายแขนอูก่อน เออ
โอเคเดี๋ยวแม่แกะอันนี้ก่อนค่ะ
เออปิดแล้วยายบียายบีรีโมทอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวตามไปนะ เดี๋ยวตามไป
ยายบีรีโมทอยู่ไหนยายบี หืม ยายบีจ้ารีโมทอยู่ไหน บัดนี้ ถามยายสิรีโมทเห็นไหม อืม เห็นรีโมทไหมลูก ถามยายบีสิ อยากไปหาแม่ไปเอาหันโอ้มาแล้วหรอกแอนเอา
มามามา จ้าพลอยมา ถ้างั้นมา
พลอย
เอา ไม่นะ
ไม่อยากไปให้แม่หอมไอ้ บีจ๋ารีโมทอยู่ไหน
หม่ำนะ
บีบี
หนูจะหม่ำนะหนูจะนอนแล้วจ้า
รีโมทอยู่ไหน ยายบี
จะนอนแล้วจ้ายาย
ยายบีจ๋ารีโมทอยู่ไหน ไม่เห็นเลยยายบีไม่เห็นรีโมทเลย ยายบีไม่เห็นรีโมทเลย รีโมทเราอยู่ไหน
ยังบัง
เอานี่อีกชุดหนึ่งหนู หนูเหรอ ไปหาก่อนนะ ไปหารีโมทก่อนนะลูก
ยิงตกจากหางสั้นกิ่งดิง
ติงดิ้งติงดิ่งดิ่ง
ดิ่ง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  ดิ่งดิ่งดิ่ง เอา ยิงตกช้าง เอา หางนั้นยิงยิง อืม อืมอืม
ยายยายหารีโมทก็ลูกว่าเห็นรีโมท จ้าจ้าจ้า ยายบีจ้ารีโมทไม่เห็น
จ้า
บ่รู้คือกันข้อยก็บ่ทันได้เห็นผู้ใดผู้เป็นคนเมียน
อ่าโต๊ะตรงนี้ใครเนี่ยเนาะ
บ่รู้ บ่รู้ ไปน้องน้องเพชร ไปยาย อวย
อ๋อ จ้าจ้า
อวยเนาะ
เฮ็ดผูกแล้วจะอู้
ไม่พะนะ
ผูกแล้วจะอู้อู้เดี๋ยว
พูพูดแล้วอูนึงมันมันป่วยบ่ได้มันข้างรถดำ
ใช่จ้ะสิปูว่อนทั้งนี้ไว้รับแล้วต้องเอามัน เออเอ้ยไฟว่าลูก
ผู้ใดผู้เป็นคนเมียนบ่ทันได้หาอยู่
ไปว่าลูกสาวแม่เนาะ เออหารีโมทไม่เจอตาเห็นรีโมทไหม
ร้องไห้ทำไม ใครทำ ใครทำพลอย เพชรเหรอ เพชรได้ทำไหม เพชรได้ทำพลอยไหม ไม่ ทำไหม ไม่ได้ทำ
ใครว่า
โอเค แบ่งกันค่ะ
ดูโทรทัศน์อยู่แต่ว่า
มีอะไรก็ดูด้วยกันแบ่งกันสิคะ อยู่สองคนน่ะ
หมาก่อนแล้ว หมาก่อนเอานอนนอนนอน
อ้าว
งี่เง่างี่เง่างี่เง่าเอ๊ะงี่เง่าเลย โอเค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 เลยเลยอย่าร้องอย่าร้องลูกโอ้โห เอาเอาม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 า มาลงมาลงอย่าร้องลูก เอ๊ะงี่เง่าจังเลย เปิดแอร์ไว้เลยนะ
นี่หมด ฮะ
งี่เง่าจังเลย
ยังกว่าเอ๊ะแตน
เอ๊ะ
ข้างเทิงนี่มีบองหมองสั่น
อ๋อ เออ เออพลอยพลอยเหรอลูกโอ้พลอยว่า
บอดอกเขาเมียนนั่นเอาผ้าว่างนี่ล่ะแต่ว่าของซุ่มอยู่นี่น่ะมันอยู่ไสล่ะ
เออพลอยจะพลอย พลอยจะพลอยโอ้ทำไมไม่มีเพชรกินเลยยายยายเอาค่ะ
มันก็บ่รู้ไม่ส่ง
ยายผ้าเช็ดถูบ้านผ้าเช็ดกินมาสักอันเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ในนี่มีบ่สอดเดี๋ยวเด้อ
เปิดดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
อย่าไป อย่ามานะอย่ามานะ
เห็นแล้วอยู่ในนี่ อยู่ใน โซซ้อนนี่แหละ
อย่าร้องดิ ร้องทำไมเล่า พลอยก็รู้อยู่ว่าพลอยเนี่ยให้ได้ปะเนี่ย อืม ให้ได้ปะเนี่ย ให้ว่ามีเหตุผลมาเนี่ย
คนนี้บ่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 ยากบ่หอยเลย แล
พลอย้
ว
แล้วมันพลอยแล้วมันเป็นอะไรพลอยพลอยเป็นอะไร
น้องเพชรน้องเพชรมาดูโทรทัศน์เร็ว
ฮะ พลอยเป็นอะไร เงียบเลยพลอย เงียบเลยเงียบเลยเดี๋ยวนี้ เงียบเดี๋ยวนี้เลย
น้องเพชรมาดูโทรทัศน์เร
เงียบเลยค่ะ
็ว
เอานมไปด้วยลูกเอานมไปด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาแล้วค่ะ
เอานมไปด้วย
เอานมหนูมาด้วยสิ
มาพี่มันว่า
เอานม เอานมมาด้วยค่ะ
อ๋อนี่แหละนอนกันตา
อ่ะยายเอาหมอนลงให้
ไง
นี่แหละนอนกันเลย นี่แหละ
ค่ะเอาหนูนอนเลยค่ะ หนูนอนเลย ดูนี่ไหม
เอาแขนกูยังคือต่อยลงต่อยลง เรียบร้อย
โอเค โอเคค่ะ ถึงแล้วฝนสิตก